จีซีไม่พอว่ะน้องโทษที
เอ้าแล้วมึงพูดทำไมวะ
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิลงมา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 
สามคนต่อยี่สิบครับสองคนต่อยี่สิบ
จีซี ได้เนี่ย
สวัสดีครับคุณดูผมเลวัดสุดนะครับผมวันนี้ผมจะมาหานัวเนียเซตห้าร้อยไคโดนะครับคุณดู โปรโมชั่นใหม่เขาอัปเดตแล้วนะเซตที่ผมใส่ก็จะเป็นห้าเซตพันนะส่วนซองก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าซองห้าร้อยนะครับผมไป ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาสามทุ่มนะคน on ก็โอ้โหสี่สิบห้าสิบคนนะครับคุณดู มาครับผมตอนผมที่ผมตีอยู่ก็จะเป็นแก๊งไก่นะแล้วก็นี่ตัวนี้คือเดอะมัง เอ็ก อาร์ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยว่านี่นี่ตัวนี้ก็คืออาซึนะนะ ชนชนชนตี้แก๊งใหญ่ไปครับ
ก็คืนมันละ
โหดูดินัวจัดอะ
มัน
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน เฮ้ยชั้นห้าชั้นห้าห้องนี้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 เยอะห้องนี้เยอะเออ โอ้โอ้ยโอ้โหเยอะจัด โอ้ยโอ้ยโอ้ยใช้บังทำเพี้ยอะไรก็เตอ เฮ้ยอย่าเข้าไปใจเย็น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  ดันไปแล้ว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  ไปไหนแล้ววะ ชั้นห้าแดงชั้นห้าแดงไป โอ้โห โอ้โหไปไหนวะเนี่ยเอ้า นี่ไง นี่ไงนี่ไง
สวยสวยสวยต่อต่อ
ไม่ใช่นี่ว่าคนละตัวไหนวะ
ชั้นไหนนะชั้นไหนบอกมัน
ไม่รู้หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่หน้าเละหน้าเละหน้าเละ ยิงยิง โอ้เยอะจัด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 
มีไอ้ไอ้ไอ้ดอลลาร์
ไปไหนแล้ววะด้านฟ้าด้านฟ้าด้านฟ้า โอ้โห เยอะจัดอ่ะ
อะไรสี่ร้อย
เอ้ยนี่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 โอ้โหวุ่นวายจัดอ่ะ
ยังไง
สี่กลางสี่กลาง
สี่กลางสี่กลาง
ดอลลาร์กับซี
ไปไหนหมดแล้ววะ
มันไปไหนแล้วมัน
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะไรเสนอไปได้ได้อะไรเสนอ
แล้วเป็นหนึ่งนะขอคิดก่อน
อุ้ยโอ้ลืมไปลืมไปเปลี่ยนโปรโมชั่นแล้ว
ไหนไหนนะชั้นล่างไหนรู้ว่าล่างล่างไหนนะ
เปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วไหนวะ
เอาไหมเหรียญร้อยร้อยสิบครับ
เฮ้ยนี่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 หน้าเละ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 
สี่ร้อย
โอ้ย
สี่ร้อยยี่สิบใช่ไหม
อ่า
แล้วกี่ ซีมีไหม
มีจีซีมีจีซี
เฮ้ยห้า
ไปไหนแล้ววะ
ไม่มีเหรอ
ชั้นห้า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 
เฮ้ยโดนแบนเปล่าวะ
เฮ้ยไม่โดน
นี่มันมันคนปกติก็ต้องกระโดดกลับไปนะคนดู
โอเคโอเค
เฮ้ยห้าบัคห้าบัคชั้นห้าชั้นห้าเอ้ยชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่ สี่บันไดกลางสี่บันไดกลาง
สรุปชั้นไหนเนี่ย
สีแดงสีแดง
นี่นี่นี่หน้าหน้าเหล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 
มาร์คได้แล้วมาร์ค
ชั้นสามชั้นสอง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 ชั้นสามแล้ว
เล
ชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่ซ้ายมือซ้ายมือ
สี่
สี่ซ้ายมือ
สีบักสีบักสีบัก
นี่นี่หน้าเหลหน้าเหลชั้นห้าแล้ว
ตามอยู่ตาม
โอ้ยเชี่ยแม่งก็ปีนเก่งชิบหายเลยเชี่ยนี่
ไอ้ยังอยู่ในตัวฟาร์มเพื่อน
เออขายให้กูไม่ของตัวสามร้อย
ห้าแดงแล้วห้าแดงแล้วห้าแดงแล้ว
ห้าแดง
ปิดห้องอยู่ปิดห้องอยู่ไม่กลัวปิดห้องไปแล้วปิดห้องไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
ปิดห้องไปแล้วห้าแดงอ่ะ
ไปห้าห้าห้าบักเข้าบักเข้าบักเข้าบัก
ไอ้เหี้ยตัวสามร้อยก็ได้มาแล้ว
สี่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 
ชั้นไหนเนี่ยชั้นไหนเนี่ย
ลำบาก
อะไรอะไรอะไร
สองสามสาม
เอาชั้นไหนกันแน่วะ
ห้าสิบไปก่อน
ไอ้เชี่ย
แดงสามแดงสามแดง
เราสามแดงสามแดงเอาสามแดง
ห้าสิบสวย
เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย
สวยสวยสวย
ชั้นหนึ่ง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 
ขึ้นสองแล้วขึ้นสองแล้วขึ้นสองแล้ว
ขึ้นสองแล้วขึ้นสองโอ้ ขึ้นสามแดงแล้วไอ้เหี้ย เอา
ตอนนี้อยู่สามแดงสีแดงสีแดง
เอาสีแดงเอา
โดดมาหมดเลยโดดมาหมดเลย
เอานี่ไงสามแดงสามแดงนี่ไง
แดงแดงแดง
อะไรแดงแดงวะนะ
แดงแดงแดง
อะไรแดงแดงวะ
ห้าแดงห้าแดง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไม่ขาย ถ้าร้อยสี่ไม่ขายสามร้อย
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ชั้นสองแล้วชั้นสองแล้วชั้นสองแล้ว
สองร้อยสามร้อย
ไปไหนวะ
สี่แล้วสี่แดง
เอาสี่แล้วสี่แล้ว สี่แล้วสี่แล้วเอา
ลองเดสมอลเล่
อะไรนะ
เซ็ตร้อยสี่
เอา เอาไงเนี่ย
ตัวเก้าสิบให้กูบ้าง
เฮ้ยอาร์ตมาอาร์ตมา
โอ้ยโอ้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
น้องวิ่งหมดแล้วน้องวิ่งหมดแล้ววิ่งจนน้องวิ่งหมดแล้วกูยังไม่เจอสักตัวเลย
เออจะได้ถึงชอบมีคนยิงพี่ไม่กลัวพี่ไม่กลัวโอ้โห
ชั้นไหนเนี่ยชั้นไหนกันเนี่ยเนี่ย
ฮะ
ฟาร์มเซิร์ฟไหนที่โดน
ชั้นห้าห้องบักมีปะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
เซิร์ฟที่แบบใหญ่ปะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่บนหลังหรือว่าอยู่ข้างหลัง
เซิร์ฟไอ้
ชั้นสี่ปะ
ไม่ใช่
โดนโดนดับของตกอ่ะ
ไม่ตกไม่ตก
ชั้นไหน
ชอบยิง
ไหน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 หน้าหน้าสุนะ
สวย
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นห้าแดงห้าแดง
ห้าแดงห้าแดง
ขายอะไรขายอะไรขายอะไร
มันมันจะปิดนะ
ทิ้งโลทิ้งโลทิ้งโลทิ้ง
มันติดติดที่แบบฟ้า
มันไม่มันมันไม่ใช่พวกกันมันไม่ใช่พวกกัน
ไอ้ของไอ้ร้อยกว่าคนอื่นเด็ก
ทำไมเรามาห้าพักนี่
เอ้าเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปแล้วเลยขึ้นไปแล้ว
มันไม่ใช่พวกกันไงเลยก็เลยขึ้นมา มันโดนมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
เด็กกัน
ชั้นห้าชั้นห้าชั้นห้า ลุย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  นั่นเหรอวะ
มาดิมาดิมาดิ
ซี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 
ซีซีซียูซียูซี
ซีมาตั้ง
ไปไหนแล้ววะ
แต่กูไม่ขายดี
ซีซีซีกลางซีกลางซีกลาง
มีมี
สี่กลาง
หัวตัวละห้าสิบ
ขึ้นห้าแล้วขึ้นห้าแล้ว
มีบอก
ขึ้นห้าแล้วขึ้นห้าแล้ว
ห้าแดงห้าแดงห้าแดง
ห้าแดงห้าแดงห้าแดง
มีหัวสามร้อยครับ
ไหน
ไปอีกแล้ว
แรกแรกหัวสามร้อยแรก
ไปชุกมาอยู่เลย
เหนือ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 
โอ้ย
ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วตาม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 
ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด
เดี๋ยวไปชุบเล่นเพื่อน
ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว ตามแล้ว
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
โอเคโอเคโอเคกลับกลับกลับกลางกลับกลางกลับกลาง
ห้าเอ้ยห้าห้าแดงห้าแดงห้าแดง
ห้าเด็กไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไหนว่าห้าแดงอยู่กับพี่เนี่ย
อยู่พี่ไอ้น้องเนี่ยเอ้ยดาดฟ้าดาดฟ้า
โอ้ย
ตายจะตายสวยสวย
ชั้นไหนกันแน่เนี่ยชั้นไหนกันแน่เนี่ยสักชั้นเดียว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเก็บมาจากไหนวะ
อ๋อ ห้าแดงห้าแดงห้าแดง
ตอนนี้อยู่ห้า
ห้าบักห้าบัก นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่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 
ขายอะไรอ่ะเอานี่เปล่า
หัวตัวสามร้อย
มีนะมีนะเอาเปล่า
ชั้นห้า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 
มีมีหัวตัวตัวไหนตัวไหน
นี่ไม่ถูก
ไหนไหนมัน
ไอ้เหี้ยเก็บมาจากไหนวะ
ในราคา
ไอ้เหี้ย
ไหนนะวะ
ไอ้สองมาได้แดง
เฮ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่มีใครเก็บอ่ะ
ไม่
ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ห้าอยู่ห้าแดงอยู่ห้าแดงอยู่ห้าแดง
อยู่ห้าแดงอยู่ห้าแดง
เท่านั้นเลย
โอ้
ไม่เอา
ไอ้นอนนิดนึงไอ้เหี้ย
ตัว เอ็ม วี พี เพื่อน
อะไรใครพูด
สามร้อย
ซ้ำซ้ำอะไรแบบ
สิบกว่าสามร้อยสิบกว่าสามร้อย
วิ่งขั้วก่อนวิ่งหากัน วิ่งหากัน
ฮัลโหล
มีเท่าไหร่อ่ะมีเท่าไหร่
ใครมีหัวตัวสามร้อยขายให้ผีพนัน
มีสามสิบ
มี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 ของขาย
หมดยังหมดยัง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคนเนี้ยจะซื้อไอ้ผีพนันเนี่ย
ซื้ออะไรซื้ออะไร
อยากได้หัวตัวสามร้อย
มีมี
ตัว
หมดยังหมดยัง
อะไรครับตัวหัวขายอะไร
สามสิบเพิ่มสามสิบ
เชีย
สนใจ เอ็ม วี พี เปล่าสนใจ เอ็ม วี พี เปล่า
นัวจัดอะวิ่งวิ่งไปวิ่งมาไม่หาจัดอะคนดู
ตัว เอ็ม วี พี หัวสามร้อยเอาเปล่าครับ
ไม่อยากได้หัวตัวเอาตัวหัว
อุ้ยอุ้ย
อ่าเจ็ดสิบครับ
ไปครับไปครับไปครับไปดีกว่า
หัวสามร้อยตัว
กลับไปกลับกลับตึกกลับตึก
ขายไม่แพงขายไม่แพง
ล่างล่างล่าง
ล้างไหนวะ
ดีดีสวยสวย
มาดิมาดิไอ้ เจ็ดอะไรเนี่ยล่างสุดน่ะ
โอ้โห
ดีเปล่าดีเปล่า
แล้วทีมงานเราทีมงานเราเติมไวจัดอะ
หาที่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 
หัวยิงกันเองไหม
โห
ไม่ได้ตีครับผม
มันเองได้ที่
แม่ผีพนันผีพนันหัวตัวสามร้อยเลยผีพนัน
ไปหรอกไปหรอกไปห้าแดงไปห้าแดงดีกว่า
ยังไงกันแน่เนี่ยเรา
ตัวสามร้อย
เล่นแดงเล่นแดงเล่นแดง
พี่เลเล่นแดงพี่เล
หัวตัวสามร้อยเนี่ย
เห็นแม่กูเสียของไปอย่างเยอะเลย
ไอ้มึงลง
มึงก็เล่น
ไม่ได้กูไม่ขายร้อยสิบ
เอา
เอ็มหนึ่งเอ็มหนึ่ง
สิบ
หน้าผมพี่หน้าผมหน้าผม
เอ้าเฮียแม่งมาได้ไงวะ
ช่องนึงช่องนึงมีช่องนี้ช่องนี้ช่องหน้าผมช่องหน้าผม
ช่องไหนช่องไหนช่องไหน
เราจะสามร้อย
เฮ้ยห้าแดงเต็มเลยไปช่วยหน่อยเฮ้ยเต็มเลย
สามร้อยขายเท่าไหร่
เฮ้ยห้าแดงเต็มเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วห้าแดงห้าแดง
ดักพัดเต็มเลยดักพัดเต็มเลย
มันเซ็ตแปด
เฮ้ย เอ็ม หนึ่งมันครบนะ เอ็ม หนึ่งมันโหดนะตัวเนี้ย
มันถึงแล้วเพื่อน
ฮะถึง
ผมเห็นมันไม่ถึง
ว่าห้าบักมีแน่
แปดสิบมัน
เฮ้ยไม่นะมันอยู่ห้าแดงอยู่ห้าแดง
แต่ว่าน่าสนใจแบบร้อนไหมขายแบบร้อนเหมือนรีบใช้อ่ะ
ตรงเลยเต็มเลย
อยู่ด่านฟ้าอยู่ด่านฟ้าขึ้นไปใครขึ้นไปวะถอยตายดิถอยตายสวยดีมาก
เอ็ม หนึ่งมันยิงฟรีอยู่หน้าบักพี่
เออ
โอ้
ใช่
เดี๋ยวไปซื้อห้าร้อยสองห้าร้อย
เฮ้ย
อ๋ออันนี้
เออสามเสียไปเสียไป
นี่ชั้นสี่แล้วชั้นสี่แล้วชั้นสี่แล้วหน้าเลหน้าเลหน้าเล ชั้นสี่ในกลาง สี่ในกลาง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  เลจะตายเลจะตายช่วยด้วย ชั้นสามชั้นสามช่วยด้วยเลจะตาย
หาไม่อยากขาย
ที่ไหนเลย
หาไม่อยาก
มันโดนไปไหนเราไม่รู้
แดงแล้วแดงแล้วบอสไหม
บอสเหรอ
อ่า
โหชิบหายเลย
เออจะได้หาไม่อยากขาย
นี่นี่ชะเลชะเลชะเลอยู่หน้าเล
หกสิบหกหกสิบ
มันโดนบันไดกลางแล้วโดนบันไดกลางแล้ว
ได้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 
แน่แบบนี้ได้สัส
มันอยู่ชั้นห้าอยู่มันอยู่ชั้นห้าอยู่มันอยู่ชั้นห้าอยู่
มึงรับอะไร
รับอะไร
รับอะไร
เฮ้ยมาแล้วเห็นปะเห็นปะ
หัวตัวตัดร้อยขาย
เออมันอีกชั้นนึงชั้นนึงชั้นนึงมันดักอยู่มันดัก
ชนะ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 
มันพูดอะไรวะมันฟังไม่รู้เรื่อง
ชนะกลางชนะกลางชนะกลาง
มันคิดว่าเองขายของตัวสามร้อยมั้ง
โลโลโลสบาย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 
ตัวไหนวะ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
เองก็เราเออพูดนะพูดหาถึงว่าคนในเซิร์ฟมี
ตัวสามร้อยถึกกัน
ตัวเอพีก็
ถูกกว่าเท่าไหร่
ถูกกว่าเยอะอยู่อ่ะ
ผมเห็นไหม
จะชนะด้วยอุ้ย
ว่าตัว พี ขายเจ็ดสิบอ่ะ
ไหนไหนผมดิ
ตัว
ผมไม่อยากได้
ชั้นไหนชั้นไหน
มึงรู้ไหมเซ็ตเออชิ้นละร้อยชิ้นละร้อยชิ้นละ
มันชิ้นละร้อยจริงแต่มันขายไม่ได้เลยเนี่ยราคาหนึ่งร้อย
ไม่ไหนหรอวะ
ก็ทะเล
ราคามันแค่มันบอกว่าชิ้นละร้อยก็จริงแต่มันขาย
โอ้ยนี่นี่นี่หน้าเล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 มันมันเซ็ตดอเลเดี๋ยวพันเลแตกพันเลแตก
เราต้องเอาอยู่ความเป็นจริง
เชี่ย
ไหน
แม่งยังโหดเลยตอนนี้ยังโหดเลย
แล้วแต่
ไม่เราเราปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะเราไม่แก้ได้ไอ้นี่มันมันชอบโดดไปโดดมา
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยติดไปปล่อยติดไปปล่อยติดไปเราอยู่นี่เราอยู่นี่ เดี๋ยวมันก็โดนเล้าเดี๋ยวก็มาเอง
แม่งมือ แม่งมือมือมือสไนแดนใต้แน่เลยนี่
รออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันร้อนก็มาเอง
มันไปปืน
ไปไปเดี๋ยวมังมันจะเป็นชิปเอาเองเดี๋ยวมังมัง
เพราะ ถ้ามันไม่ มัน
มังมันจะเป็นชิปเอาเอง
เฮ้ยนี่อ่ะเฟซนี่ไปเลยเถอะ
เนี่ยอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็มาอ่ะโดดไปโดดมาไม่ตายหรอก
มันจะเป็นชิปเอาเอง
ไม่ต้องลากผมฆ่าไม่ตายเว้ย
ทำไมวะทำไมถึงฆ่าไม่ตายวะ
เล่นหน่อย
นี่แหละเดี๋ยวมันก็มา
เต้ยเต้ยเต้ยทำไมตี้เรามีตัวเปล่าเต้ยทำไมตี้เรามีตัวเปล่าอ่ะ
ไหนไหนไหน
ไหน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 
โอ้ยยังเหลือพี่เว้ยช่วยแม่ง
เจ็ดเจ็ดสามห้าเจ็ดเจ็ดสามห้าตัวเปล่าเจ็ดเจ็ดสามห้าตัวเปล่า
อ้าว
นี่ไงไปเลยตีตีตีมาหน่อยตีมาหน่อยฮะ
เบาเนี่ย
ฮะอะไรนะพี่เมื่อกี้มือผมไม่ใช้รับหลัง
ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่
หนึ่งกับชั้นหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเกมวอซีมาแล้ว
มาปล่อยมาปล่อยมา
ไม่ได้น่ากลัว
ปิดปิดปิดมาดิอยู่ห้องพักเว้ย
ไม่ต้องปิด
โอ้โหเยี่ยมเม็ดเดียวก็
เซิร์ฟเนี้ยคุยง่ายเลย
ดูฝูงซอมบี้อ่ะ
บอสตี้ดีบอสตี้ใคร
มึงเหี้ยอะไรวะหาไม่มีที่เว้ย
ที่มาตี้มา
ที่เราเดี๋ยว
ไป
ยืนเส้นดู
สุดท้ายไม่มาเว้ยติดเราดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรผ่านผ่านหน้าเราไปแวบๆวะ
ปล่อยไปปล่อยไป
เออ มือสไน
ปล่อยมันเตียนไป
โอ้โหข้างหลังเราเป็นกองทัพเลยพี่
เดี๋ยวเราได้บวกเราได้บวก
แก๊งอยู่แก๊งอยู่
เฮ้ยอัศนะมานี่อัศนะมานี่อัศนะมานี่
บอสเขาปิดรู
เป็นกองทัพเป็นกองทัพ
ยุงยุงตอมกลิ่นเลย
ไม่ได้กินแมงวันเลยอะ
รอเซอร์ไพรส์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 
อะไร
เฮ้ยเราไม่ต้องโดดนะตายคือตายนะเว้ย
โดน snipe stream ไหมเนี่ยโดน snipe stream นะ
เฮ้ยโดนอยู่เฮ้ยอย่าไปกลัวเราอยู่นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่มาไหมอ่ะ
คนคนใจเย็นไว้ใจเย็นไว้รอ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 
ฆ่าได้อย่างไม่ได้เว้ย
เป็นร้อย
จริงจริงจริง
มึงอย่าบอกมึงทำ
จริงจริงจริง
มันชอบนะมันชอบ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเรา
รอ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 เราอย่าตื่นเต้นเราอย่าตื่นเต้นเราเอ้ยรอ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 
ไม่รู้หรอกอยู่เนี่ย
รอรอรอเราอย่าตื่นเต้นเราอย่าตื่นเต้นเรา
บวกกันเลยเดี๋ยวผมกินให้
เสียคือแมลงวัน
ไหวไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
ไหนก็โดดกันนัวเลย
ไม่แล้วถ้าแมลงเตะถ้าเอ็มหนึ่งมันมายิงสอยหัวได้ทุกคน
รอรอรอ
งั้นเดี๋ยวมันกระโดด
เกือบร่วงเฮ้ยยิงเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเราอย่าตื่นเต้นดิเราอย่าตื่น
เฮ้ยอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นโอ้โหเฮียยุงสลายโตยุงสลายโต
เฮ้ยยุง
เฮ้ยยุงสลายโตเฮ้ยยุงสลายโต
เฮ้ยยุงยุง
ไม่ไม่เราเราอย่า
อย่าอย่าเราอย่าตื่นเต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอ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 
ไว้หลบหลังโลไว้หลบหลังโลไว้
รอรอรอใจเย็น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 
หลังโลไว้เดี๋ยวโดดโดด
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยตายตาย
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยมันเล้าไปปล่อยมันเล้าไป
ใจเย็นใจเย็น
นี่แหละเรา
โอ้ยรู้แล้วใครรู้แล้วใครเรื่องเหมือนนี่กะลีกูมา
เออรู้เหมือนกัน
พี่โน่
ไม่โดดปล่อยไปปล่อยไปน้อง
ฆ่าได้อย่างไม่ได้เว้ยใจเย็น
จริงๆเราปล่อยไปก่อนเราหลบหลังโลเหล็กหลบหลังโลเหล็ก
พี่รุ่นใหญ่ผมไม่สนใจใจรุ่นใหม่บ้าง
เออสวยอะไรวะ
ในห้องหนึ่งเยอะเลยสตาร์โมโต้ไหวมั้ย
มาว่ะ
เก้าตัวเก้าตัว
เมื่อกี้ทำไมไม่เอา
เออตายสามแล้ว
จริงจริง
ยึดแม่เก้าตัวกูสองตัว
อ่ะพี่ขึ้นเลยเลย
เหมือนแมลงวันเป่าขี้อะลูก
แต่อย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นเฮ้ยเก้าสิบจะเอาหัวรับไม้ดิเอาหัวรับปืนเก้าสิบเอาหัวรับปืนกูขอกูขอ
เฮ้ยเอา
ให้เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับ
ปล่อยไปปล่อยไปเราหลบหลังโลเหล็กเราไม่ตายหรอก
ใจเย็นใจเย็น
เอาไปเอาไป
เก้าสิบจะเอาหัวรับปืนนะเก้าสิบจะเอาหัวรับปืนเก้าสิบ
ปล่อยไปเราหลบหลัง
หลบหลังไปไปไป
เฮ้ยเรา
ปาดปาดปาดแอบไม่แอบมาเลย
ไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไป
แต่งหนึ่งเฮ้ย
บอลเลยของว่างแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวมังกูแต่งไม่พักเลยเดี๋ยวมังกูแต่งไม่พักเลยเฮีย
ไม่แบ่งเลยว่า
โอ้ยเหี้ยปืนหัวไม่เจอกูเหลือตีนไหน แม่ เลยเว้ย
โหเอาไงเอาไงเอาไงพวกเราลงให้พักเลย
โอ้โหผมไม่เชื่อละเกือบหลับ
ทั้งสี่ทั้งสี่ห้าร้อยทั้งสี่ห้าร้อยทั้งสี่
เฮียยาขอโทษเนาะ
เฮ้ยเราอย่าไปวัดเติมต่อ
เฮ้ยมันลุกไปเละมันลุกไปเละเรียนลูกพ่อไปไหน
ลุมเละ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ร้องยังหมา
ใครตั้งโล่ปิดแล้ว
ตาย
เอาไงเต้ยฟังแผนเต้ยฟังแผน
สั่งแผนสั่งใจได้ไหมล่ะ
ฮะอะไรนะ
ขอโทษขอโทษ หัวหน้าทีมอยู่ใจเสียวหัวหน้า
เฮ้ยเอางี้เอางี้มีแผนมีแผน แบบโหดซึ่งหน้าไม่ไม่มีไม่มีถอย
ทุกคนมีแผนบีเสมอ
เฮ้ยมาดิเก้าสิบใส่สุดนะนี่เลยเก้าสิบใส่สุด
เก้าสิบใส่สุดโอ้โห
เก้าสิบใส่สุด
พี่เล่ไม่หวั่นพี่เล่ผมใส่สามร้อยใส่สุดกับพี่
พี่เราหลับไปว่ะ
พี่
เดี๋ยวน้อง
นะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปไหนนะ
อันนี้น่าจะเนื้อ
มันเริ่มพูดแล้วนะมันเริ่มหลอกล่อเล่นแล้วนะ
ตามมาแมลงวัน
แล้วคนเขาตีคนนึงแล้วคนเขาตีขอมีเก้าสิบ
ไอ้ฝั่งนี้กระดาษกระดาษ
เรา
คนเล่น
ถุงซอมบี้
แยกย้าย
หลับเลยว่ะ
ถุงซอมบี้
ไปมาไม่ทันมาไม่ทัน
หน้าประตูเรียกไม่ส่งเข้าไปด้านใน
เสียงอะไรวะ
หยองดูเห็นปะเหมือนแมงวันบินอ่ะ
เราเราเรารวมร่างกันเรารวมร่างกันเราเรารวมร่างกันรวมรวมร่างรวมร่างรวมร่าง
ไม่เราแก๊งแมงวันเราแก๊ง
เฮ้ยเราเรารวมร่างเรารวมร่างเรารวมร่างเราเราอย่าอ๋ออย่าอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
ได้ได้ได้
บินยัง
ทำปกคลิปเลยกันดู
ร
รอรอรอใจเย็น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 เฮ้ยอย่าอย่า
นี่
ตัวอย่างตัวอย่าง
เล่เล่เล่เราตีเต็ม
เอาหันตูดให้มันหันตูดให้มัน
หนึ่ง
ตัวอย่างตัวอย่าง
หัวหัวหัว
ตัวอย่างตัวอย่าง
ไม่เยอะนะไม่เยอะนะไม่เยอะนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าชอบจริง
เอาหนึ่ง
ไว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 
หนึ่งหนึ่ง
มามามา
เอาเลย
ไปเว้ยไปเว้ย
เลยเลยสวนเลยสวนยิงยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลยปล่อยสวนไปปล่อยสวนไป
เดียวเลย
มันขึ้นตรงไหนได้วะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิแมงวันโอ้โห
ไปดิ ไปไหนวะ
ชนะชนะชนะชั้นสี่ชั้นสี่แมงวันชั้นสี่แมงวันแมงวันชั้นสี่
ไปไหนวะ เฮ้ยอะไรแว๊บ
เฮ้ยหลัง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 
เต้ยเก็บของเต้ยเก็บของ
เก็บอยู่
เฮ้ยจริงดิ
อุ้ยเฮีย
เยอะมาได้
ช่วยด้วยแม่จ๋า
แก๊งแมงวันไม่เอาอะไรเลย
เต้ยที่ไหนเต้ย
เที่ยวบ้านมึงป่ะ
หาที่ครับหาที่ครับ
โอ้โห โดนรัวเลย
แก๊งแมงวันโอ้โหไม่ไหวว่ะ มีอาการมาแก๊งแมงวัน
หมดหมดแล้วหมดก็หมด โอ้อะไรวะแคนแมงวัน
พี่พี่เลพี่เลมาผมพี่เล
แม่งโลกเป็นขี้เลยอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนอะไรก็ต้องขี้อ่ะ
เต้ยที่ไหน
อีพี่เราไปด้วย
แม่งปั๊มมัน
เราพี่อาชนะที่ไหนพี่ไป
ที่เต็มร้อย
อีกยับอีกยับอีกยับ
แก๊งแมงวันไม่ไหวว่ะ
ผมไม่เอาปืนพกมาไปพักที่ไหน
แก๊งแมงวันล้มทีละตัวเลย
เมื่อกี้สามร้อย
เพื่อนหลังมาแล้วเหรอ โหลโหลแม่ให้พี่เจี๊ยบขอเสียงหน่อย
คืออะไรที่ ว่าเสื้อเขา
แก๊งแมงวันไปต่อเต้ยเล่นหน่อย
เออช่วยไม่ได้เพื่อนเดี๋ยวจะสู้ไง
เดี๋ยวพี่อาชนะมาของเลยพี่
ได้ครับ
พี่ได้ที่ได้
แก๊งปุ๊บขึ้นอีกแล้ว
ยอมกูเถอะเดี๋ยวมึงหมดตัวแก๊ง
ไม่มีปัญญามึงก็เก็บ
อุ้ย
แก๊งแมงวันแตกทีละคนเลย
แก๊งแก๊งแมงวันติดกับไอ้เหี้ย
เอ็มมึงจะมาแก๊งแมงวันก็ไม่ได้เกิดเว้ย
หัวหน้าก่อนหัวหน้าเล
แก๊งแมงวันติดกับไอ้เหี้ย
แมงวัน
ไปเล่นออกคอยดีกว่า
ขอเหอะขอเหอะไอ้เหี้ยแมงวันแม่งไม่ได้บินเลยอะเอ็ม
พี่อาร์มที่ไหนพี่อาร์มพี่อาร์มหน่อย
เก็บไว้พี่
ที่เต็มแล้วที่เต็ม
ผมเท่
พี่มังที่ไหน
กล้าที่ยิงยิงยิงอยู่หน้าตัวเหี้ย
ขอเหอะขอเหอะ
เนี่ยครับเล
ดูหน้า
แมงวันไม่ได้บินเลย
โกงอ่ะแต่แบบคนเล่นอย่างควายอ่ะ
พี่มังที่ไหนพี่มัง
ช่วยก่อนช่วยก่อน
ไปห้องนู้นมีนะเต้ยเต้ยเต้ยห้องบักมีนะห้องบักมี
เฮ้ยตามมาตามมาตามมา
กูมีอยู่ล้านสองมันเอาเท่าไหร่อ่ะ
แล้วเหรอไม่ได้ไม่ได้
สิบสิบสิบบาทได้ไหม บาทได้
พี่มังที่ไหนพี่พี่มัง
เออแก๊งแมงวันเอาดิ
เท่าไหร่นะสามหมื่น
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอันตรายอันตราย
ก็สองหมื่น
เลเลเลที่ดีเล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หาหาที่ครับเล่นสามร้อยครับหาที่ครับ
เขาชั้นห้าวะ
หาคนเป่ายิงฉุบ
ใช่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 
คนละล้านก็ได้
โอ้ยเหี้ยเด็กไปสามหมื่นเก้า
เฮีย
เหี้ย
โนโนโนปล่อยยิงฉุบมาดิโนโนปล่อยยิงฉุบโน
ไอ้มังจิ้มนี่มัง
ลูกซองไม่อยู่
ไม่มีเหรอโอ้จบแล้ว
ยังปีกหักไม่พักเลยอ่ะ
ที่ไหนมัง
หาที่หาที่หาที่ได้สามร้อย
หาที่เล่นห้าร้อยหาที่เล่นห้าร้อย
ที่ได้สามร้อยครับหาที่ได้สามร้อย
ซื้อไม่ได้
โอ้เต้ยที่ไหนเต้ย
โอ้ยมันเยอะเกินอย่าบังเนี่ย
ชั้นหนึ่งเนี่ย ต่อไม่ไหวว่ะแม่งเยอะสัตว์เลย
เออเอายาลำเหี้ยอะไรห้าสิบไว้เนี่ยออกไปมันไม่ได้ปั๊มสักที
พี่เลกูอยู่ไหนวะพี่เลกูมดไฟแล้วเนี่ย
พี่ก็ พี่
เต้ยตีไปดิเต้ย
พี่เต็ม
โอ้โห
หาที่ครับหาที่ได้สามร้อยหาที่ได้สามร้อย
เออมาดิ แก๊งแมงวันแก๊งแมงวันต่อเว้ย
หาที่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  จะเป่ายิงฉุบไว้ หาที่หาที่หาที่
อาชนะชนะอาชนะชนะ
แจกของอยู่
หาของอยู่
แจกของแจกของ
เราที่เขาจะเป่ายิงฉุบกับผมไหมครับ
เฮ้ยผมหาที่ได้สามร้อยครับแต่ทีไม่มีคนเล่นได้ครับ
พี่อาร์มพี่อาร์ม
หาคนเป่ายิงฉุบครับหาคนเป่ายิงฉุบ
เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่ขอยิงฉุบทั้งวันเลยปะเนี่ย
เรื่องวัยรุ่นเดิมพันนี่หว่า
ไม่ใช่
ไหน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 ใครเป่าใครเป่า
การพนัน
มาดีรถ มามามา ไหนไหน
เอาที่เท่าไหร่ครับพี่พี่ในพี่พี่ในพี่ในจะเอาที่เท่าไหร่
เล่นวิ่งเร็วจังวะ
พี่เลกูอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่บ้าน
กดดิ
ฮะ
อยู่บ้าน
ไหนล่ะ
เอา
พี่
ไม่
พี่พ่อนั่นเนี่ยพี่พ่อนั่นผมพร้อมแล้วนะหนึ่ง
เข้าไปโดนแคป
สองสาม
เต็มเลย
มามามาผมยิงคนให้อยู่กด
ทีทีไม่พอ
พี่พี่
ที
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิลงมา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 
คนเป่ายิงฉุบครับคนเป่ายิงฉุบ
ทีที ได้เนี่ย
ชิบหายแล้วไอ้บอสได้
อ้าวเหี้ยไปละ
มาดิ
คนเป่ายิงฉุบครับหาคนเป่ายิงฉุบ
ไหนไหนไหน ไอ้ที่มัน
เชี่ยน่ากลัว
ไอ้เหี้ยโดนอะไรเหี้ย
วันวันได้เป่าอย่างเดียวเนี่ย
ตายเมื่อกี้สั่งแล้วตายเนี่ยเลยได้หัว
นี่นี่ผมผมตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้
โดนไม่ถึง
ใจใจเฮ้ย ไหนไหนใครจะเป่าใครจะเป่า หรือว่าหาคนเป่ายิงฉุบใครแพ้กินหมู
นี่ครับจะ
โอ้ระดับอาร์ซีนาไม่มีของเล่นแล้วใครจะมีของอ่ะ
ไม่มีของอะไรน้องดูปืนที่พี่ถือ
เต้ยที่ไหนเต้ยเต้ยที่ไหนเต้ย
เอ้ยผมไม่เจอโอ้โหบอกให้พี่พี่ก็ดูคนหน่อยเอ้ยมันติดคนละ
กูต้นกูต้นต้นพี่มึงเองเพื่อน
เออลูกพี่มึงพี่ใครผมมันตีเต็ม
รถเป็นไรบ้าง
ฮะ พี่อาพี่ไปผมไปแค่นั้นแหละหนึ่งสองสามมา
เอาเลยเสมอวะ
บอสไป
หนึ่งสองสาม
ต้องมาฝั่งนี้
โหลเต้ยเองเล่นในนั้น
เขาจะไปฝั่งนั้น
ในคอมแล้ว
เชี่ยเจาะไงเดี๋ยวเนี่ย
โอ้
มาดิมาดิเอาไปไหนอ่ะ
ไม่เล่นละ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แม่คอมกูเครื่องละสามหมื่นยังวิ่งแตกอยู่ห้าร้อยกว่า
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ทีละ
กูได้
มาเปิดดิเฮ้ย
พันมันได้น้อยอ่ะอยากอยากเล่นทีละห้าหมื่นแล้วก็ทีละ
กูได้ตัวสั้นหัวไว้สิเพื่อน
สวยสวย
หมื่นอะไรเงี้ย ทีละพันมันได้น้อยเกิน
นี่อะไรตู้ละหมื่นอยู่ไหนตู้ละหมื่นอยู่ไหนมาเลย
อุ้ยกูแตก
หนีสามพัน
ว้าว
โอ้พันแตกโอ
อันนี้ตู้ละหมื่นใช่ไหม
้
คุย
แล้วหมื่น